สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมา สอนทำบรัชแสตมป์กับเรานะ โอเค เริ่มที่ไป ที่หน้ากระดาษนะคะ ไปที่ตรงบวกแล้วก็ไปที่ 3,000 คูณ 3,000 พิกเซล แล้วก็ DPI ที่ 300 นะคะ โอเค จะได้ Canvas ขึ้นมาที่ 3,000 คูณ 3,000 ไปเลือกสีดำนะ ดำสนิทเลยนะ ไปเลือกสีที่ดำสนิทเลย ตรงไหนดำสนิท เช็คก่อนดำให้สนิท ต้องดำสนิทนะ ดำสนิทเลยค่ะ แล้วก็ไปเลือก brush ที่เราชอบใช้นะ brush ของเราปกติแล้วนุ้ยจะใช้ตัวที่เซตไปแล้วก็คือ Tattoo Pencil อันนี้เป็น brush ของเราเองนะ แล้วก็จะเซตเอาไว้ว่าตัวไหนวาดเส้นตัวไหน ยังไง หรือจะเอา brush ที่ เราชอบก็ได้ โอเค ก็เลือก brush แล้วเลือกสีแล้วนะคะ ต้องเป็นสีดำเท่านั้นนะ และก็ canvas อยู่ที่ 3,000 คูณ 3,000 โอเค เสร็จแล้วเราก็จะลองวาดอะไรดี เดี๋ยวจะลองวาดดอกไม้ง่ายๆนะ จะไปที่ reference เราจะไปเลือกมาว่า เราจะเอาอะไรมาวาดดี ลอง import มา ลองเลือกมาสิ สมมุติว่าเราจะเอาดอกไม้ดอกนี้นะคะ โอเค จะ trace ก็ได้นะ สมมติว่าเราถนัดเราแบบว่าอยากจะ trace ก็ได้ ก็คือสมมติว่าเราอยากจะร่างวาดภาพสดเราก็ได้ เลือกที่ layer ที่1นะคะ ก็จะเป็นเราวาดโครงดอกไม้ก่อนนะ วาดโครงดอกไม้ก่อน อันนี้เราเลือกที่ Streamline เราต้องวาดที่เลือกที่นี่ เสร็จแล้วเราจะวาดโครง ดอกไม้ก่อนนะ อันนี้ก็แล้วแต่จะ trace ก็ได้ แต่ต้องมั่นใจว่า ดอกไม้อันนั้นน่ะ หรือว่ารูปภาพนั้นน่ะ ไม่ได้ไปเอาของ ไม่ได้เอาไปเอารูปภาพของใครมา trace นะคะ เราก็ร่างเส้นสเก็ตก่อนนะ เสร็จแล้วเราร่างเส้นสเก็ตก่อน จำไว้นะคะว่าสีลายเส้นต้องใช้เป็นสีดำเท่านั้น จะใช้สีอ่อนได้ไหมก็ได้ แต่ว่ามันจะไม่ชัดเวลาเราไปสแตมป์นะ เสร็จแล้วตัวนี้ก็ เป็นสีดำ โอเค เราวาดเส้นก่อน อันนี้ก็จะทำเป็นแบบ นี้นะคะ สมมติว่าเราวาดได้แล้ว เราได้ดอกไม้มาแล้ว ปรับบางก่อนนะเส้นสเก็ตปรับบางไปก่อน โทษทีนะคะ นี่ โอเค มันเป็นยังไง ก็วาดไป วาดไปก่อน สมมติว่า นี่เป็นเส้นสเก็ต บรัชแสตมป์เราสามารถใช้ รูปอะไรก็ได้ทำ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะร่างภาพไว้วาด สำหรับคนที่วาดงานเป็นพวก ลายพงลายผ้าอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากจะวาดบรัชแสตมป์ไว้เลย เวลาเราแบบ เร่งด่วน เราอยากจะเอามา ใช้เร็วๆ ไม่ต้องมาเสียเวลาวาด และว่ามาลงสีใหม่แทนแค่นั้นนะคะ ก็ทำไว้ได้เลย เสร็จแล้วนี่ไง โอเค มันได้ไหม เราดูซิว่าองศามันได้ไหม ถ้ามันไม่ได้เราก็มาที่เครื่องมือตัวนี้นะ เมนูของนุ้ยเป็นเมนูภาษาเยอรมัน ก็ดูที่รูปภาพเอานะคะ ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษมันจะต้องเรียกว่ายังไง ตามนี้นะ โอเค เสร็จแล้วสมมติว่าเราได้แล้ว ดอกไม้ตัวนี้เราพอใจหรือยัง มาที่เครื่องมือนี้ดูก็ได้ว่า เพิ่มเกล็ดให้มันหน่อย เราจะดึงมันไปทางไหนดี ให้มันดูประมาณว่า มันได้องศาหรือยัง โอเค เห็นชัดไหมเลื่อนขึ้นไป มันจะเป็นตัวนี้นะ เครื่องมือจะอยู่ที่ตัวนี้ ดึงให้มันมีรูปทรงครบแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้ นะคะ นี่จะเป็นตัวเครื่องมือแบบนี้ สามารถที่จะดึงให้มัน ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง แต่ว่าต้องระวังไซส์ของมันด้วยนะ คือไม่ใช่แบบจะสมมติว่าเป็นแบบนี้ โอเค มันก็ไม่โอเคใช่ไหม เราก็ ค่อยๆดึงมันไป โอเคนะคะ แล้วก็เสร็จแล้ว เราก็เลือก layer ต่อ layer ข้างบนนะ จะเป็น layer ลายเส้นที่เราต้องการทำแล้วนะ อันนี้เราก็ ปรับเรา ก็ปรับเป็นลายเส้น ตัวที่เราต้องการจะเอาไปใช้
Gomez.
ตัวนี้ ว่าเราจะเอาเส้นใหญ่เท่านี้นะ โอเคเราก็ลงมือวาดเลยนะคะ จะเอาสติ๊กเกอร์
What? Oh, ha, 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 yeah. Oh, yeah, ha, ha. Oh, yeah, take. Oh. Oh.
ลายเส้นจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าแบบสแตมป์ที่นุ้ยทำส่วนตัว นุ้ยก็จะทำลายเส้น แนวนุ้ยเป็นสบายๆเลยนะคะ เพราะว่า ไม่ได้เน้นเป็นแบบว่าจะต้อง คมกริบ ทุกอันก็คือเราเน้นประมาณว่าออกเป็นแนว เอาไปทำสเก็ตต่อประมาณอย่างนั้นนะ
Bye.
ไปลงสีต่อพูดผิดใช่ เสร็จแล้วก็ วาดต่อไป ก็แล้ว แต่ว่าเราอยากจะวาดอะไร เราจะอยากจะร่างภาพ portrait เอาไว้ก็ได้ ร่างภาพ portrait เอาไว้ก็ได้นะคะ เผื่อว่าโอเคโครงหน้าที่เรายังไม่ใส่หูใส่ตาอย่างเงี้ย ก็ร่างไว้ เสร็จแล้วเราก็ไปทำเป็น brush stamp ใน เอาไว้ในชุด portrait หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เวลาเราจะ หยิบจับมาใช้งานเราก็ไม่ต้องไปร่างภาพใหม่ เพราะว่าและอีกอย่างข้อดีของ brush stamp ก็คือมันสามารถเปลี่ยนสีได้ในตัวของมันเลยนะ มันสามารถเปลี่ยนสีได้ในตัวของมันเลย เราก็ ไม่ต้องไปเสียเวลา กับการร่างภาพใหม่ ตรงนี้ว่าโอเค นี่แล้วกัน อันนี้จะสอนให้เป็นเลยนะ
Okay.
ก็ เพราะว่านุ้ยจะเป็นคนที่ชอบทำบัตรสแตมป์เวลาเราทำงานสมมุติเวลาเราวาดรูป portrait เป็นงาน illustration อย่างเงี้ย เรา ขี้เกียจที่จะ วาด ใหม่ เราก็เอาพวก brush stamp เนี่ยมาตกแต่งงานได้นะคะ เป็นดอกไม้ใบไม้ เป็นผีเสื้อ การ์ตูนอะไรก็แล้วแต่ก็มันก็สามารถทำได้หมด หรือว่าเราคิดว่ามันเป็น อะไรที่สะดวก จะว่า แล้วเป็น ทำให้อารมณ์ดีด้วยเวลาทำบรัชแสตมป์ และส่วนตัวเราก็ทำขายด้วยนะ แต่คือ อันนั้นก็ต้องไปคิดเอาเองแล้วว่า จะทำยังไง ให้ อันนี้ก็สามารถทำขายได้ แต่ว่าก็ต้องมั่นใจว่า ถ้าเราจะทำขายเราก็ต้องมั่นใจว่าเราทำเองทั้งหมดนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง
Mama.
อยู่นี่ละลูกไม่ต้องไป อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า โอเค สมมติว่าเราพอใจแล้ว หรือว่าเรายังไม่พอใจเราก็โอเคใส่ให้มัน อันนี้แล้ว ลบออก ลบเส้นที่เรา ล่างไว้เมื่อกี้ออก แล้วก็มาดู อีกทีหนึ่ง เช็คอีกทีหนึ่งว่า เราโอเคหรือยัง ยางลบขอไปเลือกยางลบก่อน Tattoo pencil ขอยางลบ ยางลบอยู่ไหน เอาอันนี้เป็นยางลบแล้วกัน จะได้ แล้วก็มาเช็คอีกทีหนึ่ง อันนี้คือวิธีการทำงานของนุ้ยนะ เช็คอีกทีหนึ่งว่า เส้นเราโอเคหรือยัง ลองซูมดู แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ Technical Pen กันทำกันนะ หรือไม่ก็พวก Monoline เพราะว่า บางคนที่เขาไปทำแนวเวกเตอร์ มันจะเทสีได้ง่าย แต่ว่าเราก็จะมีวิธีการใช้ brush stamp ของเราเหมือนกันว่าทำไมเราถึงเลือกใช้สีที่มันธรรม ดินสอที่มันดูเป็นธรรมชาติ เพราะว่า มันไปต่อได้ง่ายกว่าหลายๆด้าน เราวาดหรือยัง สมมุติว่าเราวาดเสร็จแล้วนะ สมมุติว่าเราวาดเสร็จแล้ว เราอาจจะ พอใจแล้ว สมมุติว่าเราพอใจแล้ว แต่จริงๆเราจะวาดให้มันมีมิติมากกว่านี้ก็ได้นะ อันนี้เราพอใจหรือยัง โอเค เดี๋ยวเราจะแลเงาไอ้ตรงนี้ดูสิ ไอ้ตรงเกสรดำๆพวกนี้ เผื่อว่า มันจะทำให้นิ่งขึ้น มันจะทำให้เห็นความชัดเจนมากขึ้น
Mama.
หรือเราจะไม่แลเงาก็ได้นะ เราจะปล่อยให้มันขาวแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าส่วนเราอยากจะให้มันดูเป็นโอเค เหมือนเป็นไกด์ แต่ถ้าสมมติว่าจะเอาแค่ลายเส้นอย่างนั้นก็แล้วแต่คุณนะก็ได้เหมือนกัน เราก็ให้มันเข้มๆกันนี้หน่อย โอเค ให้มันดูเป็นประมาณว่าเป็นไกด์ สมมติว่าตอนที่เราเอาไประบายสี ตอนที่เราเอาไปทำสแตมป์เราจะได้ใช้งานให้มันง่ายมากขึ้น มาลองดู โอเค ระบายสีไปก่อน แป๊บหนึ่งลูก โอเค พอใจหรือยัง ถ้าพอใจแล้วก็ปล่อยเลยก็ได้นะ ตกแต่งนิดหน่อย อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆนะ เพราะว่าเราอาจจะมีวิธีของ เราอาจจะวาดให้มันสวยกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าสำหรับเราเราโอเค เราว่าเราพอใจแล้ว เอาใส่จุดๆไอ้นี้ให้มันหน่อยสิ ลองไปหาบรัชอะไรดีที่มันจะเป็น เดี๋ยวนะ เราก็ไปดูที่ไหนอะ texture เดี๋ยวดูซิของนุ้ยตัวนี้ เดี๋ยวมาลองดูตัวนี้ว่ามันจะใส่เป็น texture ได้ไหม สีดำเท่านั้นนะคะ เราก็สร้าง layer ใหม่ก็ได้ หรือว่าจะไม่สร้าง layer ใหม่ก็ได้ มันชัด มันอันนี้ไปก็แต้มๆมันได้โอเค ลบ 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 ลบหน่อย เราจะ trace เราจะ draft เราจะอะไรก็ได้นะ แต่ว่าต้องมั่นใจว่าภาพเหล่านั้นเน่ะเป็นภาพถ่ายของเราเองนะ หรือว่าได้รับอนุญาตจากคนอื่นจาก เจ้าของภาพแล้วหรือยังไงก็แล้วแต่คือเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเราจะไปทำขายทำอะไรเงี้ย จะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง สมมุติว่าเราพอใจแล้วนะ โอเค แล้วเราก็ปิด ref ของเราออกไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดู เราจะรวม layer มันจะเป็น layer นี้นะ มันจะเป็น layer นี้แล้วเสร็จแล้ว โอเค เราพอใจ ในภาพนี้หรือยัง หรือว่าเราจะแต่งมันนิดหน่อย ถ้าสมมติเราอยากจะใส่ก้านได้ไหม อยากจะใส่ก้านลองใส่ก้านดิ โอเค เดี๋ยวลองใส่ก้านดู สมมุติว่าเราจะใส่ก้าน ใส่ก้าน มันขยโย โอเค สมมติเราจะใส่ก้าน เราพอใจหรือยัง พอใจหรือยังกับก้านของเรา เดี๋ยวนะ เอา layer ใหม่ดีกว่า จะได้ไม่ต้อง เวลาลบจะได้ไม่ต้องมีปัญหา ว่าเราพอใจละก้านนี้ ทำไมก้านเล็กๆแปลกๆ ลองใส่ให้มันดู อีกอันหนึ่ง โอเค เราพอใจแล้วนะคะ เราพอใจหรือยัง ในเมื่อเราพอใจแล้ว เราก็มารวม layer เสร็จแล้วเราก็ นุ้ยไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าไหนนะ แต่ว่านุ้ยมาที่ตัวเนี้ย มันจะนับจากอันข้างล่างสุดนะไปเป็นอันที่2นะคะ แล้วมันจะกลายที่ layer ของเรามันจะเป็นสีขาวแบบนี้ แล้วเสร็จแล้วเราก็คลิกที่ layer แล้วเราก็ Copy มานะ Copy แล้วก็ไปที่ Brush Library เราไปสร้างเป็น brush ใหม่เลย สร้างตรงนี้นะคะ แล้วก็บวก เราจะได้หน้าตาแบบนี้มา อย่าเพิ่งตกใจนะ เราก็จะมาที่ตรงนี้ ตรงข้างบนสุดเนี่ย ตั้งไว้ที่สัก 47 ก่อนแล้วกันนะคะ ทุกอย่างก็เป็นจุดที่จุดเริ่มต้นนะ ตัวนี้ก็ปิดออกหมด ปิดมันไป มันจะสำคัญมันจะอยู่ตรงนี้แหละ Import ตัวที่เรา Copy ไว้เมื่อกี้นะ แล้วก็ Paste มันตรงนี้เห็นไหม brush stamp ที่เราทำเมื่อกี้น่ะ มาแล้ว แล้วเราก็กดตรงนี้ ตกลง มันยังเป็น brush แบบนี้อยู่ อย่าเพิ่งตกใจ เราก็ ไม่ต้องไปทำอะไรมัน พวกนี้เราก็ปิดมันไป ปิดมันไปให้หมด ใช่แล้วก็มาที่ intensive ตัวนี้นะหนูใช้ตัวนี้นะ แล้วเสร็จแล้วก็ ตัวนี้ก็ ต้องเป็นตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ ปิดมันให้หมด ปิดมันให้หมด เสร็จแล้วก็มาที่ ปิดให้หมดนะคะ ก็มาที่นี่ แล้วก็ไปที่ Max เลย แล้วก็มาที่ เอามันสัก15ลองดู ตัวนี้มันเป็นตัวโชว์นะ เสร็จแล้วเราก็มาดูซิว่ามันโชว์ตัวนี้ เราพอใจหรือยัง เอาเราอาจจะให้มันเล็กลงสัก10 10ก็ยังได้ โอเค สัก10มันจะเป็นแบบนี้นะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็มาตกลง แล้วโอเค เราพอใจแล้ว ไซส์ได้ละ เรามาเช็คสีซิ เราลบตัวเมื่อกี้ออกก่อน แล้วก็เช็คสี เช็คขนาด ทำไมนุ้ยถึงเลือกขนาดที่ใหญ่สุด เพราะว่าเวลาลูกค้าเขาเอาไปทำขนาดที่มันแม็กซ์ ใหญ่ๆ มันก็จะไม่มีปัญหาอะไร เช็คสี ลองเช็คดู เช็คสี สีของเราจะเป็นอย่างไร นี่ไง สีเขียว 2 โอเค พอใจแล้ว กลับมาที่ brush เหมือนเดิม แล้วเสร็จแล้วเราก็มาตั้งชื่อมัน ตั้งชื่อตรงนี้นะคะ เอาเป็นลินลี่ ลินลี่ โอเค เราก็จะใส่รูปภาพ อัลบั้มของเรานะ นี่นะ แล้วก็เซ็นชื่อ เขียนชื่อของเรา Tasmalee อีกตัวหนึ่ง แล้วก็เซ็นชื่อ so เสร็จแล้วนะคะ บัตรของเราได้ทำ เรียบร้อยแล้ว เป็นบัตรลินลี่ เราก็อยากจะเปลี่ยนชื่อมัน เราก็เปลี่ยนเป็นลินลี่ ขี้เกียจพิมพ์ลินลี่ เซตสมมตินะ โอเค อ้าว <laughs> มั่วไปใหญ่ละ รีเซ็ต โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วบัตรสแตมป์ของเรา ลองดู แล้วมาลองใช้ดูว่าเราจะ ลงสียังไงให้ดูเป็นธรรมชาติลิลลี่ของเรานะ แต้มไปที่ หน้ากระดาษ เสร็จแล้วก็มาตัวที่นี่ ก็ เลือกตัวนี้ เลือกที่ auto นะคะ คลิกไปที่ตัวกระดาษเปล่า ชึบ มันจะได้แบบนี้ เห็นไหม ต้องเช็คก่อนด้วยว่า ต้องเช็คด้วยว่าเนี่ย บรัชแสตมป์ของเราอะสกปรกหรือเปล่า เห็นไหม ถ้ามันสกปรก ถ้ามันมีบรัชติดมาเนี่ย มันจะเป็นจุดขาวๆแบบนี้ ซึ่งไม่ดีเลยนะ โอเค แต่ว่ากรณีนี้เรารู้ เราก็ลบออก แล้วก็ให้มาตรงนี้ก่อนนะ มาเลือกเครื่องมือตัวนี้ก่อน ให้มันเข้าไปด้านใน เสร็จแล้วก็เลือก layer ใหม่ ก็ลากสีมาใส่ ลากสีที่เราจะเอาไปอยู่ข้างล่าง ถ้ามันยังไม่ได้ มันก็จะเป็นแบบนี้ โอเค ได้แล้ว เห็นไหมคะ ทำไม background ของเรามันสีนี้ พอใจแล้ว เราได้สีพื้นแล้ว แล้วก็มาเลือกปลา มาที่ Clipping Mask เสร็จแล้วเราก็เลือกบรัชชุดที่เราอยากจะวาดนะ เอาชุดของบัตรสีไม้ของนุ้ยแล้วกันนะ ชุดบัตรสีไม้ของนุ้ยตัวโปรดก็จะเป็นตัวนี้นะ ชื่อว่าโรส โอเค แล้วเสร็จแล้วก็มาที่สีที่เราอยากจะไปวาด เอาสีขาวก่อน อันนี้ลองให้ดูนะ ลองเทสให้ดู อันนี้เรา clipping mask ไว้แล้ว โอเค ตรงกลางแล้วก็กลางมันจะเป็นยังไง นี่คือสมมติให้ดูเฉยๆนะ สีมันออกส้มไป เราต้องการให้มันชมพู อันนี้เป็นบรัชอยู่ในชุดสีไม้ที่ขายชุดแรกๆเลย สีขาว สีแดง แดงออก ม่วงๆดีไหมแดงออกม่วง ใส่ดอก ออกเป็นแนว โอเค ใครซื้อบัตรสีไม้ไปก็ นะ แล้วก็เราก็เลือกไปที่เลเยอร์ข้างบน clipping mask มาหน่อย โซ่ เราลองเลือกสีที่มันเป็นชมพูเข้ม นี่เห็นไหม มันจะเข้ามาอยู่ตรงที่เรา แดงเงาไว้ในบรัชแสตมป์ครั้งแรก เส้นมันก็จะชัดขึ้น เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ใช้บรัชแสตมป์ แบบ ที่เป็นเส้นชัดๆอ่ะเขาก็จะเอาไปทำเหมือนพวกงานเวกเตอร์งานการ์ตูน หรืออะไรก็แล้วแต่นะ แต่ว่านุ้ยจะไม่ส่วนตัวแล้วจะไม่ค่อยชอบ จะชอบเป็นแนวเส้น ธรรมชาติมากกว่า โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้สมมติว่ามันเสร็จแล้ว ขอบคุณค่ะ